สวัสดีครับ คนดูทุกคนเคยเล่นเกมออฟไลน์ปะครับ แน่นอนทุกคนต้องเคยเล่นครับ คุณโกหกผมไม่ได้อยู่แล้ว แล้วคุณเคยมีความคิดที่อยากจะแฮ็กหรือว่าโกงเกมเกมนั้นไหมครับ ถ้าใช่เนี่ยครับไม่ต้องแสดงตัวใต้คอมเมนต์ก็ได้ครับ เดี๋ยว เอฟ บี ไอ ตามไปหา ย้อนไปในช่วงที่ผมประมาณสักป สี่ นะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกมออฟไลน์บนมือถือมากๆแหมวิ่งบนรถไฟนี่มันสนุกจริงๆ และแน่นอนครับจะเกมออฟไลน์หรือออนไลน์ คุณก็ต้องเจอกับระบบเงินในเกมครับที่จะเอาไว้ซื้อของซื้อไอเทมต่างๆของเกม ซึ่งคุณก็ต้องเล่นนานประมาณหนึ่งถึงจะเก็บเหรียญมาซื้อของในเกมที่คุณอยากได้ถูกไหมครับ หรือถ้าไม่เล่นนานๆเนี่ยครับคุณก็ต้องเติมอีก โอ้โคตรน่าเบื่อเลยอะแต่ไม่เป็นไรครับ ปัญหานี้จะหมดไป เพราะเรามีแอปที่สามารถโกงให้เราจากจนกลายเป็นรวยได้ภายในพริบตาเดียว แอปนั้นก็คือ Lucky Patcher ครับผม ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้สนับสนุนการแฮกเกมหรืออะไรนะ และก็นี่ไม่ใช่สปอนเซอร์ของช่องผมด้วย แต่อันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ที่ผมเคยทำตอนยังเป็นเด็กเบียวแฮกเกอร์อยู่นะครับ ผมไม่รู้ว่าคนที่ดูคลิปนี้ทันยุคนี้หรือเปล่านะ ยุคที่เกมมือถือออฟไลน์บูมกันในช่วงนั้น ไม่ว่าจะเป็นเกมเอ่อฉลามงับตีน หรือว่าจะเป็น Minecraft Made in China Lucky Patcher เนี่ยครับจะเอาตัวเกมที่เราอยากจะแฮกมาแก้ไขสคริปต์ของตัวเกมให้เราใหม่ ไม่ว่าจะทำให้คุณรวยขึ้นหรือว่าลบโฆษณาอะไรประมาณนั้นน่ะซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าเป็นอะไรที่โคตรเท่คือคุณกด สองสาม ปุ่มปุ๊บปั๊บแล้วเนี่ยครับโปรแกรมก็เริ่มรันแบบนี้ให้อารมณ์ประมาณแบบเป็นแฮกเกอร์แฮกเว็บโรงเรียน แล้วถ้าคุณพยายามหาแอปนี้บน Play Store นะครับแน่นอนมันไม่มีหรอกคุณต้องไปหาโหลดในเว็บแทนครับซึ่งผมก็เอ่อไม่แนะนำให้ไปหาเท่าไหร่คือมันเป็นแอปที่เก่าแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าเว็บไหนมันน่าเชื่อถือ ไม่แน่ใจว่าจะมีไวรัสแฝงหรือเปล่า เพราะตอนจะติดตั้งเนี่ยครับมันก็ขึ้นประมาณนี้ ก็อย่าไปหาโหลดเถอะครับ อันนี้ผมมาเล่าประสบการณ์ผมเฉยๆ คือถ้าถามว่าผมใช้ Lucky Patcher เนี่ยแฮกเกมอะไร เกมที่ผมแฮกตอนนั้นมันก็คือเอ่อมันอ่านว่าอะไรนะ Angel of Stick ห้า เครื่องหมายโคลอนซอมบี้ซึ่งดูจากภาพที่ยืดขนาดนี้นะครับ คุณก็น่าจะพอรู้ว่ามันเก่าขนาดไหนเผื่อคนที่ไม่รู้จักเกมนี้นะครับ คุณจะได้รับบทเป็นขี้ก้างตัวนี้ และคุณก็ต้องเดินหน้าไปเรื่อยๆ เพื่อหนีออกจากที่นี่ โดยระหว่างทางจะมีซอมบี้ แล้วก็จะมีคนที่ยังรอดเหลืออยู่ ซึ่งจะเป็นตัวสีฟ้าๆเอ่อเหมือนท่อประปา โดยคุณจะต้องใช้อาวุธในการต่อสู้ซอมบี้ ไม่ว่าจะเป็นหมัดอาวุธมีคมหรือว่าปืน แล้วก็จะมีร้านค้าผิดกฎหมายครับที่ขายอาวุธไอเทม แล้วก็แรงงาน เอ้ย เพื่อนที่มาช่วยเรานะครับ ซึ่งคุณต้องเก็บเหรียญมาซื้อ ปัญหาในตอนนั้นของผมก็คือ ผมอยากได้ไอ้ตัวนี้ครับ แต่มันต้องเติมอย่างเดียวถึงจะได้ คุณเก็บเหรียญมันไปซื้อไม่ได้นะครับ ต่อให้คุณว่างงานหรือไม่มีอะไรทำในชีวิตขนาดไหนเนี่ยครับ คุณต้องเติมอย่างเดียว หลังจากผมทราบข้อมูลดังกล่าวเนี่ยครับ ผมก็เริ่มเข้าสู่ร่างจริงของผม ผมเข้าไปดูคลิปใน YouTube ครับ แล้วก็โหลดแอปตามในลิงก์ที่เขาแปะใต้คลิปอ่ะ แล้วก็บูม สุดท้ายครับ ผมก็ได้ตัวนี้มาเล่นแล้ว ตอนนั้นผมแบบโคตรรวยอ่ะ ตัวเลขเก้านี่มาเต็มเลย แต่แต่รวยแค่ในเกมนะครับ ถามว่าไอ้ Lucky Patcher เนี่ยครับ มันทำงานยังไง อันนี้ผมเดานะ คือต้องอธิบายอย่างนี้ ระบบการเติมเกมเนี่ยครับ จะ โอ้ระบบการเติมเกมเนี่ยครับจะทรงประมาณนี้หมดก็คือคุณกดซื้อของสักอย่างหนึ่งแล้วมันก็จะวิ่งไปที่ระบบชำระเงินของ Play Store หลังจากชำระเสร็จนะครับคุณก็จะได้ไอเทมที่คุณต้องการ ซึ่งสิ่งที่ Lucky Patcher ทำก็คือแก้ไขในส่วนตรงนี้ครับแทนที่คุณจะต้องวิ่งไปที่ระบบชำระเงินก็ข้ามส่วนตรงนี้ไปเลย แล้วก็คุณก็จะได้ของเลย เพราะเกมออฟไลน์เนี่ยครับไฟล์ต่างๆ มันอยู่ในเครื่องของคุณหมด คุณสามารถแก้ไขตัวเกมได้ง่าย ต่างจากเกมออนไลน์ครับที่ข้อมูลไอเทมต่างๆ ถูกเก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์ และมีระบบตรวจสอบว่าไฟล์เกมถูกแก้ไขหรือเปล่า แล้วทำไมเกมออฟไลน์ถึงไม่มีระบบป้องกันแบบตรวจสอบไฟล์เหมือนเกมออนไลน์ล่ะ ต้องบอกอย่างนี้ครับ คือเกมออนไลน์เนี่ยครับ มันมีผู้เล่นหลายคน แล้วก็ถ้ามีคนโกงเนี่ยครับ เกมมันก็จะไม่สนุกถูกปะเขาก็เลยต้องมีระบบป้องกันประมาณหนึ่ง ตัดมาที่เกมออฟไลน์ครับ ที่คุณเล่นอยู่คนเดียว ของคุณโหดก็จริงครับ แต่คุณโหดอยู่คนเดียวไง ดังนั้นเขาก็เลยไม่ซีเรียสเท่าไหร่ครับในตอนนั้น ก็นี่แหละครับคือเรื่องของแอป Hack เกมมือถือในตำนาน ก็ถือเป็นประสบการณ์ในชีวิตครั้งหนึ่งนะครับว่าผมเกิดมาแล้วผมได้ทำอะไรแบบนี้ และผมขอเน้นย้ำอีกรอบนะครับสำหรับคนที่จะพิมพ์ถามว่าเออขอลิงก์แอปหน่อยครับ ไม่เอานะครับ อย่าไปหาโหลดเด็ดขาด เพราะผมไม่รับผิดชอบนะครับ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับโทรศัพท์ของคุณสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับผม บาย